สวัสดีครับผมกาวในพระเครื่องครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานครับตอนนี้เป็นเวลา 5:11ผมจะมาเดินสนามอีกครั้งหนึ่งคนเยอะมากนะที่จอดรถเต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าวันนี้เราจะได้เช่าพระรุ่นอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เข้ามาข้างในโรงเรียนนะคนค่อนข้างเยอะทุกปีเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าคือใคร สวัสดีครับพี่
ดีครับพี่
เดี๋ยวขอดูทางน้ำมนต์หน่อยได้ไหมฮะ
ครับ กาวอะไร
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอา20,000ได้ไหม
20,000
เพราะว่าลง เมื่อก่อนขายได้
แล้วล้อมเพชรเท่าไหร่ครับ
ล้อมเพชรเปิดไว้2,000คู่นะ
คู่2,000ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ต่อดูเอา
อ่ะนี่อ๋อมีเพชรหลุดด้วยนะพี่
ครับ
คู่นี้1,000ไหวไหมพี่
ไม่ได้เมื่อกี้มีต่ออยู่ประมาณ15ผมขอ
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะขออนุญาตนะครับ ถ้ายกรถได้เยอะไหมพี่
ไม่เยอะ
ได้เท่าไหร่ครับถ้ายก
800อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ไง แล้วเดี๋ยวต้องเก็บอีกรอบหนึ่งอะ ฮะ ซื้อแล้ว
ใช่
โอ้โหสุดยอดไหนขอดูหน่อยครับพี่
อ๋อดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเจอที่นี่อีกแล้ว
ได้ได้
นี่องค์เท่าไหร่พี่
เอาองค์ละพันแล้วกันนะ
องค์ละพันเหรอ
ใช่ เปิดบินเลยเปิดบินเลย อันนี้ไปทุกที่เหมือนกันใช่ไหม
จะเริ่มไปบ้าง
เริ่มไปว่า
นี่ถ้ายกรถได้เยอะไหมพี่มันตื้นอะ
ยกก็ไม่มากเท่าไหร่พี่
เหรอได้เท่าไหร่พี่
เอามา900แล้วกันนะ
9
ใช่ ไปทุกองค์เลย
ถ้า2,000ไหวไหมพี่3 องค์ ไหวปะ
ขาด
ขาดเหรอ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ องค์เท่าไหร่ครับ
เอา700ได้ไหมพี่
พี่หน้า400ได้ไหมพี่หน้ามันโดนหน่อย
เอา500อ่ะพี่
รอ
นะขอ500ซื้อมา500เท่าทุนซื้อแต่ซื้อมานานแล้วไงพี่
โอ้ อ่ะมา
ขอบคุณมากครับพี่ อยู่มานานแล้วพี่
กงมานานแล้ว
มีแต่คนต่อ400ทุกคนเลย
ก็พาหน้าเขาโดนหลังเขาตื้นไง โอ้แล้วพี่
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ ประเดิมรายการแรกพระคำข้าวเห็นไหม พิมพ์ตื้นนะครับ500หายไปถึง
ได้เท่าไหร่ครับ
พี่นภาสวัสดีครับ
เอาแบบเม็ดๆเลยครับ
ขายไม่รอดเลย
21แล้วกันอีกร้อยหนึ่งโอเค
ทำไม
ตัดไปแล้วตึงเอาเรื่อง
ตึงโหไม่มีหยอดหรอกตึง นี่พี่เขามาจากใต้เลย
ใช่หาดใหญ่มาจากหาดใหญ่
ตัดร้อยองค์ร้อยองค์ง่ายกว่านะ
ง่ายกว่านั่งไถเฟซง่ายกว่า
ใช่
มาเอา feel
มากครับ
เดี๋ยวโอนนะพี่
ได้
2,100นะพี่
ครับขอบคุณมากครับ
เอามาส่งคืนพื้นที่
ก่อนนะ
ได้มาคู่กันองค์เลี่ยมทองขายไปแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับสลิปนะ
อ่ะจัดไป
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เฮงๆครับ
เดี๋ยวคุณกาวในด้วย
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวช่วยถ่ายให้หน่อย
อ๋อได้
ได้ครับ
ได้เลย
ได้ไม่เห็นรูปร่าง ฟิว
จริงมาเดินอย่างเงี้ยมาเดินเอา feel
นี่เป็นวิดีโอหรือว่ากล้องครับ
เป็นวิดีโอเลย
วิดีโออ๋อได้
เหลืออยู่ลูกเดียว
ครับผม ได้เลย
กลับวันไหนอ่ะ
น่าจะกลับวันที่3
แล้ว
วันที่8วันจันทร์นะวันจันทร์
อ๋อ
ใช่
เชียงใหม่ด้วยป่ะเนี่ย
น่าจะ
จริงป่ะ
ใช่
5จบเจ็ดกันน้อย
แล้วหาดใหญ่ได้มาไหมมาหาดใหญ่ก็จัดเหมือนกัน
เมื่อไหร่อ่ะ
เดือนหน้า
หรอของสมาคมเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ของ
ให้ได้เท่าไหร่ตัดได้เท่าไหร่
เอา22บวก100
บาง
บางจริง
บางจริง
คือพอมันตื้นพี่มันปล่อยยาก
ปล่อยยาก
ส่วนในองค์ที่ติดอะผิว drop
บางจริง
บาง <laughs> จริง
เลขบริษัทเปิดอยู่ที่ไหนครับอยู่แถวไหน
ก่อนหนึ่งสายใต้ไง
สายใต้เลย
ใช่
ได้ถ่ายเลยนะ
นี่ก็ทำมาทำ feel content เหมือนกันนะ
<laughs> ซื้อหน้าตู้พี่คนถ่าย2,100ขายวินภา2,200สรุปคนถ่ายท่วมสุด
ว่ากันบางๆนะ
ซื้อบาง400ใช่
ถูกแล้วมันต้องซื้องั้นนะพี่
งั้นมันก็ไปต่อไม่ได้นะ นี่
ขอบคุณครับ
ท่าแบบต้องเสียงแบบปิ้งนะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับ
บวก100บางกันเชียบ
ครับ
ท่วมสุดขอบคุณมากพี่ พี่นภาผมไปก่อนนะขอบคุณครับ บวก100
ได้จับพระยังไม่ถึงนาที
<laughs> โอ้แค่นี้ก็เจ๋งแล้วบวกเยอะแยะนะไม่ถึงนาทีหนึ่งได้แล้ว100จะสัก10,000ได้ไหมพี่
เอา14,000ครับ
หมื่นพันได้ไหม
ไม่ได้จริงๆครับ
เหรอ ขอบคุณมากครับ อันนี้คำข้าวเท่าไหร่อะพี่
องค์ละ800ครับ
ถ้ายกได้เท่าไหร่อะพี่
ยกเหรอ
ครับ
พี่ลองต่อเลยไหมว่าองค์เท่าไหร่ไหวถ้ามันเฉลี่ยกันได้ผมแบ่งให้
ถ้ายก3,500ไหวไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ไหวฮะ
จริงๆครับได้ไม่ได้
ได้เท่าไหร่ครับพี่
เอาไป5,000แล้วแบ่งได้
5,000เหรอ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ขอดูหน่อยนะครับ7,000เลยเหรอพี่ลดได้เยอะไหมอะ
มันได้ผิวอะ จมูก
เสียดายจมูกนิดเดียว
ใช่ครับ
อันนี้รุ่นสององค์เท่าไหร่อะ
รุ่นสององค์ละพันได้ไหม
อันนี้ลดได้เยอะไหมพี่
ไม่เยอะ
5,000ได้ไหม
ซื้อมา60หน่อย
อ๋อเหรอ
เอา65แล้วกัน ได้ผิวจริงๆเลยซื้อมา
แล้วสามองค์นี้ได้เท่าไหร่พี่ทายก
องค์ละ9ได้ไหม มันก็คักกันอะ
ถ้าสามองค์นี้2,000ได้ไหมพี่
สามองค์สอง
มันมีตื้นด้วยไง
21โอ้โหไม่ได้เอา23แล้ว
21ได้พี่ลงตัว
เดี๋ยวเจ็บ
เนาะ อันนี้อยากเอาอยู่แต่ไม่ไหวผมไม่ถึงพี่เอาสามองค์นี้ก็ได้
แต่มันผิวอะมันแบบ
ผิวดีผิวดีมากพี่
ผิวดี
แต่อ่อนคอนั้นสักหน่อยก็อยากจะเอาอยู่พี่ไหลหน่อยได้ไหมพี่บางๆหน่อยได้ปะ
63
63
อันนี้ไม่ได้กำไร
ได้พี่อ่านของอันนี้พี่ด้วยขอบคุณครับ
ครับ
นี่เช่ามาเป็นพระคำข้าวรุ่น2นะครับแล้วก็รุ่นแรก
ตากล้องเข้าไม่ได้
900แล้วกันพี่
ขอดูหน่อยครับพี่
ครับ
ลดได้ไหมครับ
เอา1,000แล้วก็พี่อ่ะ
500ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้พี่
ได้600แล้วกันนะพี่อ่ะ
700อ่ะ
600นะ
ไปดิ700
600พี่
มีพอจริงแต่ผมว่ามันน่าจะขายงานได้นะพี่
ใช่
อีก50 บาทไม่ได้เหรอๆพี่ช่างอีกที
พี่ไม่ชอบจริง
เท่าไหร่50,000เท่าไหร่
600 600พี่
700
600
ขอพวก
600
พี่ดูหนัง
เอาสแกนพี่สแกนเลยสแกน
เดี๋ยว
โอเคก่อน
สามเหลี่ยม
ผมสแกนไหนพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง อาซ่าบอกสแกนพี่เขา
กสิกรค่ะ อะไรกันนะเลขบัญชีอะ
ครับ5755624
เดี๋ยวนะขอบคุณนะครับไปก่อนนะพี่ขอบคุณครับ
600พอโอเค
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้25,000ครับอันนี้27,000ครับ
เดี๋ยววันนี้เท่าไหร่ครับพี่
25,000มีตัวเลขต่อรองได้นะพี่นะ
ที่ช่องอะไรไม่จำไม่ได้
ปิดเลยก็ได้ ขอบคุณมากนะครับพี่นี่นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตรงนี้ฮะคำข้าว
ติดอันนี้เจ๋งติด ลูกค้า
ใจติดใจลูกค้า
อันนี้องค์เท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมส่งก่อนว่าพิมพ์
ตัวเลขเลยพี่
อันนี้จะเป็นอันนี้
300แล้วกันพี่
ใครรู้จักเก่งเหรอ อ๋อครับต่อได้ครับ
เท่าไหร่พี่
เปิดไว้2,000ต่อได้นะมันเป็นพิมพ์ที่ต่อเลยครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โห เอาขอดูองค์นี้หน่อยครับ
นี่ องค์เท่าไหร่
อันนั้นเปิดไว้1,500ครับตลับเงินนะครับผมชอบต่อได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ไม่รู้จะต่อยังไงเลย
ครับ ต่อได้ต่อได้ไม่เป็นไร
ต่อพี่เชื่อผม
ทำไมต่อไม่ได้โอ้โหไม่ได้
400แล้วกัน ดีกว่าเมื่อกี้หน่อย <laughs> เอา700ได้ไหมพี่
ไม่พิมพ์นี้เอา1,000
ไม่น่าจะรอดพี่700แล้วกันนะ
ไม่ได้จริงๆครับคุณ
รอ เผื่อไปขายไหลได้ไง
หรอ
เขาจะมา800แล้วกันพี่อะ
ไม่ได้จริงครับ
รอครับ
พิมพ์นี้มันหายากกว่าครับ
อืมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่เท่าไหร่ครับพี่
55
5,500แล้วอย่างเลี่ยมพยัญนี่เท่าไหร่บ้างครับ
เหรียญละ1,600อันนี้ 25
อันนี้2,500ครับ
เออ
อันนี้ครับ
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
1,600
อันละ1,600เหรอครับ
ใช่ครับ นี่เขาฝากไว้1,600อันนี้
อ๋อพี่อันนี้ของพี่เอง
ใช่ใช่
ถ้าองค์นี้สัก4,000ไหวไหมพี่
ไม่ไหวซื้อมาเกิน
ได้สุทธิเท่าไหร่ครับพี่
เอา52
52นะครับอ่ะเอานี่ครับพี่52กับ
อันนี้ไม่เอา
จานก่อนดีกว่าครับโอนแล้วนะครับพี่ ถูกนะครับ
ครับเข้าแล้วครับ
ขอบคุณครับผมไปเดินก่อน
เริ่มสบายแล้ว
ท่วมแล้วบวกเยอะแล้ว หางหมากกับคำข้าวองค์เท่าไหร่บ้างครับ
หางหมากองค์ละ5,500ครับ
5,500
ครับผม
แล้วคำข้าวครับ
คำข้าวข้างล่าง900องค์ละ900ข้างบนองค์ละ700
อืมที่เป็นถุงเนี่ยเหรอฮะ
ครับผม
ขอดูที่เป็นถุงหน่อยได้ไหมครับ หางหมากแรงเอาเรื่องเลย
แรงครับแรง
ถ้าคู่นี้7,000ไหวไหมพี่
ไม่ไหวครับ
อืม
ได้8,000องค์ละ800
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
เฮ้ยขวดเท่าไหร่ครับ เอาเย็นขวดไม่เย็นขวดอันนี้แท้แน่นอน
ได้สิ่งมาสองตัวนะ
ขอมาดูของนี้หน่อยนะครับ
ได้ครับไปเลยครับ ได้5,800
เขามีสายใต้ขายหมดแล้ว
นี่นะครับขอบคุณมากนะครับ
เห็นค่ะวันนี้เรามีทีมงานที่ครบเลยค่ะทั้งหน้าบ้านหลังบ้านรวมถึงนะคะ
สวัสดีครับ
create ต่างๆค่ะให้ทุกท่านเนี่ย
เท่าไหร่ครับพี่
ก็เบอร์นี้นะคะ
เอา 21ครับ
หมาย
21
มาได้เลยนะคะพี่
ขอบคุณครับ
รู้อย่างเงี้ยผมขายพี่ไปงานที่แล้วพี่ยกเยอะ
ใช่คำข้าว
เดี๋ยวนี้มันแพงแล้วอ่ะ อันนั้นรุ่นสองแม่มันเต้นนะ
ก็วันผมเงินปิดไปยังฮะเห็นได้วันผมเงิน
ปิดหมดแล้ว
เหรอ
ได้สามองค์ติดกันเลยนะ องค์ปฐมเข้าแบบวันนี้เข้าองค์หนึ่งวันนั้นเข้าติดกันสององค์อ่ะ
ผมเก็บประมาณนี้ บัวหลายจุด
อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ปล่อยไปแล้วนี่ปล่อยไป10,000 กว่าบาท
นึกว่า6,900นี่
อ๋อไม่ใช่นะบัวจุดมั้ง
มึงอาจจะแดก
เดี๋ยวเปิดรูปเจอรูปหลุดทำไงเนี่ย
รูปมันกับรูปพระได้เหรอ
พระพี่สวย
เดี๋ยวว่างก็ไปหาพี่ขอบคุณมากขอบคุณครับขอดูท้าวเวสได้ไหมพี่
ได้ครับผมได้ดูได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
6,500ครับ
อย่างนี้5,000ไหวไหมพี่ เหรอ
มันต้อง6,000กว่า
ผิวมันเปิดเยอะไปหน่อยอะพี่
แต่ได้เดิมนะ มันอยู่ในทองมาแกะ
ขอบคุณมาก
ไม่ใช่พี่
อยากได้อยู่ขอบคุณมากครับพี่ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ น้องมันก็มีนะครับ
แล้วดาวเท่าไหร่ครับ
ดาว 1,500ได้ไหมครับ ซื้อมา 1,200
1,500อันนี้ราคาเท่าไหร่บ้างครับผมว่า
มันจะเป็นจุดอันนี้ 4,200ครับซื้อมา 4,000
แล้วที่เลี่ยมฮะ
นี่เอา 4,500ครับ
ถ้ายกคู่ได้เน็ตเท่าไหร่ครับพี่
มันจะมีตัวตัด
คู่นี้
เป็นแผ่นเลยครับ88ได้ไหมครับน้อง
88ไม่ไหวขอบคุณมากครับพี่ อันนี้คำข้าวองค์เท่าไหร่อะพี่
องค์เพื่อเถอะ
ฮะ
คำข้าว
ไอ้ข้างบนองค์ 1,500
แล้วเนี่ย
ฮะอะไรเนี่ย องค์ละ 1,500
องค์ละ 1,500หมดเลย
ไอ้ปืนแตกอ่ะ 1,000
อ๋อ ท้าวเวสกับทำน้ำมนต์เท่าไหร่ครับพี่
ท้าวเวสได้ 7,500
ครับทำน้ำมนต์นะ
รับน้ำมนต์นี่มันยันทะลุ
ครับขอดูหน่อยฮะท้าวเวสทำน้ำมนต์
สองอันเลย
7,500กับ 35,000ครับ แล้วถ้าอย่างเหรียญใน 6,000ไหวไหมครับ
ไม่ได้
ได้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เอา 7,000
7,000เหรอครับแล้วอันนี้ครับ
อันนี้มันซื้อมา 32,000
โอ้ซื้อตาม <laughs> โอเคครับพี่เข้าใจเนี่ยขอ
เศรษฐี
อ๋อขอดูเศรษฐีด้วยเศรษฐีนี่เท่าไหร่พี่
เศรษฐี เอา 9,500
9,500
พอกี่
เห็นมันมีข้าวไหมพี่เรายังไม่ได้เอา โทษนะครับพี่ถ้าเศรษฐีกับท้าวเวส 8,000 กับ 7,000ไหวไหมพี่ 15,000รอดอยู่ไหม
ไม่รอดอันนี้ซื้อมา80 90แล้ว แต่อันนี้มันได้10แล้วก็
อันนี้ได้7,000อันนี้ได้
90
90
เราซื้อมา85
ราคาโหเอาเรื่องเลย
ขายได้อยู่แล้วพี่สายตรง
ถ้าสวยได้อยู่พี่ แต่ก็น่าเอาอยู่นะ
ป้ามาขายให้ก็ได้กำไรเยอะแล้ว
ฮะ
เห็นมียายมาขายให้
อาม่าเหรอที่ผมใส่เสื้อสีแดงอะนะ
จำไม่ได้นะแต่ว่ามีเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะชุดนั้นเยอะ
เราก็ได้กำไรเยอะแล้วมั้งชุดนั้น
ชุดนั้นได้จำนวนอะต่อองค์มัน100-200แต่มันได้จำนวนเยอะ
นึกว่าซื้อได้แบบถูกๆเลย
ไม่ซื้อถูกไม่มีซื้อถูกพี่ซื้อถูกป่านนี้ปลิวไปแล้วมาจากกำแพงเพชรอย่างเงี้ยเขามาไกลอะถ้ามาซื้อกดไม่ได้มันต้องซื้อให้เขา
มาด้วยเหรอ
บางคนไม่รู้ แต่ไม่รู้แล้วแต่เรารู้แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปทำ ผมคิดแบบนี้นะ
เราก็ซื้อของหลัก
ก็ซื้อตามสภาพอะพี่
เดี๋ยวนี้คนซื้อเยอะซื้อไม่ทัน
จริงพระหลวงพ่อเล่นง่ายนะคำข้าหางหมากพิมพ์ไม่เท่าไหร่หรอกดูสวย
ใช่ใช่
ดูแค่นั้นอะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลย
เมื่อก่อนผมเก็บไปเยอะอยู่นะ
แล้วผมเคยเจอพี่ผู้หญิงอยู่มั้งที่ศูนย์ราชการอะไรพวกเนี้ย
ใช่
เคยเจอถามพี่อยู่ถ้ารู้ก็อยากเอาอยู่พี่แต่โอ้โหเกิน30,000ไม่กล้า
ทุนมาไม่ได้ด้วยแหละซื้อมา32
ครับ
ครับซื้อตอน
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
หลายปีแล้วซื้อสองสาม
ขอดูทะลุอีกทีได้ไหมพี่
ได้ไม่ได้
ทะลุเน็ตเดินเท่าไหร่พี่
32
พี่เอาเน็ตเท่าไหร่อะ
34นะ
34
มันหายากผมขายเลี่ยมเดิมไปอ่ะ ขายไป30 39แต่อันนี้สวยกว่านะ
เป็นคราบเขียวเยอะไปหน่อยเด็
งั้นพาเก็บมา
อ๋อ
เพราะว่ามันเลี่ยม
งั้นเดี๋ยวเอาคู่นี้ก็ได้16,000นะ ใช่ไหมพี่9,000 7,000มา
งั้นทะลุไม่เอานะ
ไม่ไหว มันสนิมเยอะไปหน่อยอยากเอาอยู่
แต่ชุดสวยๆแล้ว
ถ้ามันไม่มีสนิมมาประมาณ30,000ผมซื้ออยู่มาแล้วว่าขายได้ ถ้างี้ซื้อมันขายไหลไม่ได้เลยอ่ะ หาลูกค้าก็ขายยาก
เข้าใจถ้าสวยๆมันแพง
สวยๆเลยได้นี่ครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้มาอีกไหมครับเนี่ย
ดูก่อนดูมันเงียบ
<laughs> ไว้มาติดมาพี่เดี๋ยวผมมาเอาอีก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ต้น
เอากินน้ำชงเปล่า เอาดิกินก็ไปสั่งดิ กินอะไรบอกเขาหมดแล้วครับ Energy เมื่อเช้า <laughs> ไปเสร็จวันนี้ที่งานนายร้อยเดินรอบแรกก็จะได้พระคำข้าวรุ่น2 5องค์แล้วก็มีรุ่นแรกตัวองค์หนึ่งครับ แล้วก็จะมีเป็นเลี่ยมพยันเดินอีกรอบหนึ่งได้เป็นเหรียญเศรษฐี เอ้ยนี่มันท้าวเวสนี่หว่าเศรษฐีอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ครับเป็นเหรียญเศรษฐีกับเหรียญท้าวเวสแล้วก็มีเช่าอีก3องค์แล้วก็ปล่อยไปแล้วปล่อยพินภาไปกำไร100ไวๆนะครับวันนี้ถือว่าได้มาอัปเดตว่าพระหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างซึ่งในสนามก็ถือว่าเยอะเยอะนะผมว่าเยอะขึ้นหลายๆตู้เริ่มมีพระหลวงพ่อมากขึ้นแต่ในเรื่องของราคาบูชาก็ ว่ากันไปอีกกรณีหนึ่งก็ได้เห็นได้ว่าของปลอมก็มีพัฒนามามากขึ้นครับต่อไปเราจะไปงานที่ชายเมียง ดีมากเอาใหม่เชียงไม้ เชียงใหม่
พี่พูดแล้วสามสองหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราจะไปที่ชายเมียง
เปียงชายเปียงชาย
เชียงใหม่ หนักกว่าเดิมอีก ประมาณนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับเพราะช่วงนี้ผมจะเน้นถ่ายทอดบรรยากาศการเดินสนามพระให้ทุกคนได้เห็นนะว่าถ้าสมมติเราถนัดแค่สายเดียวแล้วเวลาไปต่างจังหวัดเราจะคุ้มหรือไม่คุ้มอย่างนี้เรามางานนายร้อยมันเหมือนศูนย์ภาคกลางอ่ะคนก็จะมาออที่นี่เยอะเดี๋ยวตอนนี้จะกลับไปที่ร้านต่อไปรับเช่าพระที่ร้านต่อครับยังไงฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับท่านใดจะแบ่งปันพระก็ติดต่อมาได้ที่บ้านเขียว @gnts19 ครับส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อได้เลยนะครับคิวงานเลี่ยมพระก็รับอยู่เรื่อยๆนะครับเริ่มต้นละ100 บาทสามารถติดต่อมาได้นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เป็นไงฟุกผลงานวันนี้
รีบหน่อย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับคุณฟุก
เดินเข้าไปมันมืดเลย แล้วต่อราคามาโดนอีก
เราเปิดเท่าไหร่
เปิด500
เราต่อเท่าไหร่
300
เบ็ดเสร็จแล้ว
เก๊อันนี้เอาเก็บเลย ไปไหน
เอาไปไหน
เอาไว้ในกระเป๋า <laughs> อย่าไปโชว์ครับพี่
ให้ดู insert ให้ดู
เขินเขิน
จริงๆอ่ะมงกุฎเพชรพี่ว่ามัน
ดูง่าย
เออหูไม่มีเพชรด้วยเพชรไม่ครบด้วย อันนี้หลุด QC มาเฉยเลย
มันไม่ควรโดนอ่ะ โดนมาตั้งแต่หัดเล่นพระใหม่ๆอ่ะ
แล้วประเด็นคือซื้อของแท้ด้วยนะ
ผมบอกแล้วความ
เนี่ยอย่าใจร้อนนะใจร้อนก็เป็นเงี้ย
ใจร้อนนอนที่แคบไปเลย
การเดินสนามเป็นเงี้ยแหละถ้าได้ของหลุดของฟุกหรือว่าของแท้ของปลอมต้องรับผิดชอบตัวเอง ฟุกชอบอะไรบ้างวันนี้ นี่ฟุกได้หางหมากไงเนี่ย
เก๊
เก๊อีกเหรอ
แน่เก๊ทำข้าวสวย
นี่แล้วทำไมผิวเหลืองจังอะ
หืม
ลองถ่ายรูปดิแนวตั้งแนวนอน